ขวา จะขับปะเนี่ย
จะขับจะขับ
ผมจะไปเก็บของลุง
ไว้เก็บ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เฮียเขาโพสแล้วอ่ะ
ถึงแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน มาดิ
ห้องไหน
ห้องห้องเสาร์อาทิตย์
ห้องไหน
นอกห้องนอกห้องนอกห้องที่ติดถนนอะ
เสาร์อาทิตย์เอาเสาร์อาทิตย์นั่นน่ะที่มันเสื้อสีน้ำเงินปะเสื้อสีน้ำเงิน
น่าลักกี้น่าลัก
ไปดิไปดิไปดิ
ลักกี้ลักกี้สี
เอาดิลักกี้ปนได้แก๊งแก๊งไอ้ชักเอาลักกี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงให้ผมยิงให้
พูดดิไปพูดดิ
คุกเข่าคุกเข่านี่คือการปล้น ใครไม่คุกเข่าโดนใครหนีโดน
อย่าทำผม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 ผมยอมแล้ว ยอมแล้ว ตัวทีน้องชายไม่มีอาวุธกูเก็บอาวุธ เออมาดิมาดิ ข้าวหอมแทงโอ้ยมีไม้ด้วยอะไรวะเนี่ย
ลุมโจรดีไอ้เหี้ยมันมาปล้นคนหรือเปล่า
หอมสู่กูลองสู่ ตัดกำลัง
อะไรเนี่ย อะไรอะไร
ช่วยคนช่วยคนช่วยคน
ใครเป็นโจรใครเป็นคนปกติวะเนี่ยกู
คุกเข่าไอ้สัสคุกเข่าไอ้เหี้ย ฟอร์มตื้อไอ้สัสโง่ ใครไม่คุกเข่ากูแทงไอ้เหี้ย ไม่หมด
เหี้ย ไอ้โง่ โคตรเยอะ สัตว์เอ้ยเหี้ยเพื่อนตายเยอะจัดไอ้เหี้ย เพื่อนตายเยอะจัดไอ้ชัก
ไม่
ตายเลย
ตายวะเหี้ย
ไอ้คนนี้ตุยแล้ว
กระทืบมันนี่นี่มันมีปืน
อุ้ยไอ้เหี้ย
สวย
นี่ปันนี้
ไงล่ะ
เยอะเกินไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งมาช้าไอ้สัตว์
ปล้นไม่หมดตัวเลยลูก ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสั่งเก็บเยอะแล้วนะไอ้เหี้ย
มันเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงตรงนู่นอ่ะ ตรงรถมันอ่ะ
ก็เลยขึ้นอ่ะ
บอกหมอนี้ว่า
คนมันปล้นครับ
บอกหมออย่าชุบแล้วชุบเมทัลก่อน ถ้าหมอมานี่ใช่พวกมันปะน่ะ
สัตว์เอ้ยเหี้ยแม่งปั๊มยาไม่ทันตายก่อน
มันจะมาปล้นหมูเฉยเลยอ่ะ
เรียกต้องเรียก
ลักกี้เอาหมดผมเป็นลักกี้มันเอาหมดเลย
เรียกได้ครับ
เรียกดิ
ไอโอเว่นที่อยากจะเดินบังหน้าน้อง
sorry พี่
ผมไม่ได้ปล้นเอาของกูไม่ได้เล่นปล้นเอาเงินเอาของจากคนอื่นเขาไอ้เหี้ยปล้นให้มันกลัวเฉย ไม่ได้ปล้นเอาของเอาอะไรเลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
บอกเขามาชุบทางนี้ก่อน
มีมีการปล้นเหรอ คนไหนคนไหนคนไหน
พวกพวกใส่หน้ากากโจรมาเลยครับ
ได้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 เดี๋ยวเรียกให้
โจรลง มีโจรลง
ตลอ
อะไรอ่ะ
ตลอตลอโจรโจรอยู่นี่
ไม่ได้
อืม
เหี้ยแม่งลุมประทาทันอะไอ้เหี้ยเริ่มเยอะเริ่มไม่ work แล้วไอ้สัตว์ต้องเอาตัวหลุดแล้วไอ้เหี้ยมันเยอะเกินดูดิ
นี่เขาไม่ยอมเด้งศพอะผมผมผมไอ้นี่ผมค้นไปแล้วมันไม่เจออะไรอะ
ประชาทันแล้ว
มันต้องให้เขาเด้งส่วนลูก
พี่โจรครับเด้งศพให้หน่อยได้ไหมครับพี่
ไม่ <laughs> กูไปเด้งไอ้เหี้ย
มันต้องเด้งไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ยอมเด้งอะมี
ต้องกลับโรงพยาบาลหมดเลยอ่ะ
เอาตำรวจมาก็ได้ลูก
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามตลอถามตลอถามตลอให้ตลอตัดสิน
มีเขาไม่ยอมเด้งศพอะมี
อืม
หิวเด้พวกเคียนี่หิวเด้
ให้หมอชุบเราหน่อย
ใครไม่เด้งใครไม่เด้งโจรเหรอ
ใช่ครับโจร
โอ้โหแม่งเคียอะไรหมอเฮียอะไรมึงให้เขาปล้นด้วยเนี่ยกูถามเจ๊งไอ้สัตว์
มีมันค้นตัวเราหาอะไรไม่เจอผมงงว่ะ
มันต้องให้เขาเด้ง
โจรบุกอย่างนี้เลยเหรอ
พี่โจนครับเด้งให้หน่อยนะครับพี่โจน
รู้ไหม
หมอตำรวจมาเอ้ยไม่ใช่หมอหมอชุบหน่อย
ใช่เหรอ
กำลังกำลังจะมาบอกเลยว่าให้ไปไหนพร้อมๆกันนะเนี่ยแกขับมาถึงงงเลยอะไรวะเนี่ย
รอตลอก่อนนะรอตลอก่อน
ได้เปล่า
มีเจมีไอ้เฮียกูไม่ใช่โจรแม่งตีกูเฉย
นี่ก่อน
เราใส่หน้ากากอะเราโดนตีเลย
เรียกอะไรอ่ะ
ไอ้เบลโดนตีปะ
ฮะ
ที่ตายโคตรเยอะดูดิ
โดนปล้นงงเลย
ลองคุยกับหมอก่อนก็ได้พี่ยอด
เรามองกัน
ถ้าเขาต้องไปนู่นแล้วค่อยไปชุบไปท่าน
เราต้องสร้างหมู่บ้านโจรขึ้นมาแล้วแหละไอ้เหี้ยมันเยอะขนาดเนี้ยเราสร้างหมู่บ้านโจรแล้วแหละประชาชนแถวหมู่บ้านนั้นเอามาให้หมดเลย
ไปขายไปขายมาตรงนู้นก็เห็น
ถามประชาชนเลยเขาบอกได้ใครคนปล้น
เนี่ยคุณตำรวจครับคนนี้โจรครับพวกที่ใส่หน้ากากและชุดแดงเป็นโจร
รถโจรอยู่ตรงไหนครับรถโจร
ผมไม่ได้เห็นครับเขาวิ่งมาเลยวิ่งมาเป็นกลุ่มเลย
อ่ะ รอไล่ถามทีละคันเลยในในรถใครในรถใครคันไหนรถตัวเองไปเอาประชาชนไปเอามาดิ
เลยไป
ไปไปไป
ปล้นรถจากคนอื่นมาป่าวะ
รอจะหารถโจร
ครับรถโจรใครเห็นรถโจรบ้างครับ
ไอ้เมลอน
ผมจะเก็บทะเบียนไว้
นั่นน่ะ
เห็นวิธีก็
เออซีวิกป่ะพอจอดหน้าโรงพยาบาลด้วยรอบนึงอ่ะซีวิกขาวอ่ะ
เหี้ยมันจกกูมันเลยไอ้สัส
ตลอตลอไอประชาชนที่เขาเลี้ยงสัตว์อยู่ที่เขาโดนฆ่าเนี่ยที่นี่ได้ไหม
ตำรวจเนี่ยแกงเนี้ยปล้นหนู
ใจเย็นครับทุกคนใจเย็นๆครับ
พี่เคครับ
ครับผม
กูยังไม่ได้ปล้นเลยมีแต่เขาอะปล้นกูไอ้สัตว์
เขาไม่ยอมเด้งศพเลยครับพี่
นี่หนูจำจำจำหมวกคนนี้ได้
กูบอกไม่ได้ปล้นเขาไอ้เหี้ยเขามาปล้นกูไอ้เหี้ย
แล้วก็คนชุดแดงโจรเลยครับพวกใส่หน้ากากเป็นโจรหมดเลยครับ
อ๋อนี่เป็น
เขายิงผมแล้วเขาก็แทงคนนี้ก็โจร
อ่าแล้วแป๊บนึงผมผมขอถ่ายรูปพื้นที่ก่อนเหตุเหตุเกิดเหตุเกิดยังไงครับให้
คือเหตุเกิดคือผมโดนยิงครับ
ไม่ไม่ออกออกออกจากศพหน่อยครับ จะเก็บหลักฐาน
เขาเขาจะถ่ายถ่ายเก็บหลักฐานครับ เวลาใครเหลือต่ำกว่าสิบนาทีบอกนะ
มี มีมีรถเขารถเอารถคันไหนมารู้ไหม
ประชาชนไม่ชัวร์
เอ้ยหาหาดูรถในพื้นที่ที่มีรถที่เข้าข่ายที่ประกาศปะ
ตำรวจตำรวจ
คันไหนของประชาชนน่ะไปยืนไว้เลยคันไหนของประชาชนไปยืนไว้เลยครับของใครของมันเลยคันไหนที่ไม่มีเจ้าของเดี๋ยวให้ตลอไปค้นได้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 อยู่แล้วอยู่แล้ว
เดี๋ยวแต่มึงหอกกูดิมันรู้เลยนะว่ากูเป็นใครอะไอ้สัส LK ตีผมไม่ได้โดน LK ตีตายเปล่าวะผมโดนใครไม่รู้อะตีตายอีกคนนึงหรือเปล่าวะจำไม่ได้ โดนเอซมั้งโดนเอซตีตาย เฮ้ยมึงไม่ชมพวกกูเลยเหรอวะพวกพวกพวกกูไม่ตึงบ้างเหรอเนี่ยมึงดูกูมากี่คนเนี่ยมึงดูกูเก็บกันกี่คนเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ยมึงไม่ชมพวกกูว่าพวกกูตึงจัดบ้างเหรอวะ
อ่าเอาให้หมอพาไป
เบลอยู่ไหนอะ
หมอ
พี่ว่าไงพี่เค
หมอไปไหนอะ
หมอเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ชมพวกกูเลยนะอย่างเนี้ยมึงดูเดี๋ยวพวกกู
งั้นเรา ห่อเลยห่อเปไป
ปล้นไป
สอนอ
ฆ่าไปกี่คนอะ
เมียท่านปวดขี้
ถ่ายรูปหลักฐานหมดละ
อะ ขี้เต็มตัวเลยอะ
ก็น่าจะเป็นคนที่ใส่หน้ากากซะส่วนใหญ่ เราเอาคนที่ใส่หน้ากากก่อนเข้าข่ายเป็นพวกคนก่อน
ขอโทษคุณหมอค่ะ เจ็บมาก
เชี่ยมันหอกกูมันรู้เลยว่ากูเป็นใครอ่ะโอ้โหไอ้สัตว์
ไปด้วยกันไหมฮะ
ยุดหอกกูรู้เลยว่ากูเป็นใครอ่ะ
พี่เก
อ่ะว่าว่าไปไปสอนอไปสอนอ
ไม่ประชาชนที่เหลืออะเลี้ยงสัตว์อยู่อ่ะ ชุบเขาได้ไหมหรือว่า
ชุบชุบ
เอ่อ
เขาโจทย์มีห้าเอ้ยตำรวจที่ถือศพไปอ่ะมีห้าคนครบป่ะลองนับจำนวนดิจากจากคดีที่เราได้มา เรามีห้าคนบ้างเรามีสี่ป่ะ
สี่ให้กับโรงพยาบาล
หายไปหนึ่งหายไปหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยว
ต้องมีไม่ครบอ่ะ
มันมันหายไปหนึ่งอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ต้องมีคนหนึ่งอะ
สี่ห้าคน
ตอนเรามีคนใส่หน้ากากคนนู้นอ่ะที่เป็นศพอ่ะ
คนไหนคนไหน
ไอ้ชัก
คนไหนชี้ที่ชี้ชี้มันต้องมีห้า
ไอ้ชักผมก็โดนตีตายดีกว่า
นี่หน้ากากนี่ไงนี่หน้ากาก
เออผมโดนตีตายผมผมเป็นประชาชนผมเลี้ยงวัวอยู่
โอเค
พาพาไปพาไป
เอา
ที่เหลือชุบได้เลยหมอ
โอเค
ที่เหลือชุบได้เลยหมอ
โอเคโอเค
แล้วแล้วไปสอนอไปสอนอกัน แล้วทีอืมอืม
ต้องสู้คดีละไอ้สัตว์
ใช่ใช่ใช่บอกเขาด้วยฝากบอกให้ด้วย บอกว่าถ้าเลี้ยงวัวเสร็จแล้วอะไรมาก็มาสอนอหน่อย